เดือน11น้ำนอง เดือน12น้ำทรง เดือนอ้ายเดือนยี่น้ำก็รี่ไหลลง เป็นคำกล่าวของคนสมัยก่อนที่บรรยายธรรมชาติของที่ราบลุ่มภาคกลางของไทยเรา น้ำที่เคยหลากท่วมเป็นประจำนี้ นอกจากที่ไม่ได้สร้างปัญหากับผู้คนที่เคยชินกับมันมานับร้อยนับพันปีแล้ว ก็ยังนำพาความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมาให้กับพื้นดินและผู้คน ในปัจจุบันฤดูน้ำหลากแทบจะไม่มีให้เห็นอีกแล้วครับ เนื่องมาจากการสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำ การสร้างถนนขวางทางน้ำ การทำการเกษตรในรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย แต่หากยังหลงเหลือให้เราพบเห็นได้ในไม่กี่ที่ รายการกินกลางดินตอนนี้เราจะพาท่านไปพบกับฤดูน้ำหลาก ที่ท่วมทุ่งจังหวัดสุพรรณบุรี และไปชิมเมนูอาหารจากธรรมชาติของท้องทุ่ง ตามมากันเลยครับ
เรามาถึงที่สุพรรณตอนสายๆอย่างแรกที่เราต้องมาเตรียมก็คือเหยื่อครับ เหยื่อสำหรับที่จะไปปักคันคืนนี้ นั่นก็คือแมงกะชอน น้องเชนนะครับได้ทำการล่อแมงกะชอนตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เตรียมดินขุยมะพร้าวไว้ แล้วก็ล่อมาด้วยแสงไฟและก็เสียง วิธีการเก็บแมงกะชอนนะครับ ก็เอามือคุ้ยในดินขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับ เราก็ต้องนับจำนวนด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เตรียมเบ็ดให้พอครับ ตอนนี้ผมก็เลยได้พายเรือออกมาในบึงเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะมาเก็บสายบัวนะครับ เพื่อที่จะไปทำแกงส้มกับปลาช่อนที่จะหาได้ภายในคืนนี้ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ ดูนะครับ เขาบอกให้ดึงล้วงลึกที่สุดของดอกบัว แล้วก็ดึงขึ้นมาเอ๊ สนุกมากครับ นี่น้องเชนนะครับผมเจ้าถิ่นแถวนี้ เชนกำลังนับจำนวนของแมงกะชอน เพื่อที่จะได้ไปเท่ากับจำนวนของคันเบ็ดที่เราจะออกไปปักคืนนี้ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราความคาดหวังของเราเช่น เรามีแมงกะชอน300ตัวเนี่ยเราจะได้ปลาช่อน300ตัวไหมครับเชน
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอครับ <laughs> ส่วนใหญ่ก็ได้ประมาณสัก300ตัวก็ได้25ตัวเงี้ยเหรอ จริงป่ะ
ห้าตัวน่าจะได้ครับ
ได้ครับ
น่าจะได้มากกว่านั้น
สรุปแล้วคืนนี้เราน่าจะได้มีปลาช่อนกินไหมเชน
น่าจะมีครับ
น่าจะมีครับ <laughs> เดี๋ยวเราตามเชนออกไปแล้วก็ลอง ดูวิถีที่เขาใช้ชีวิตอยู่กับ ตามฤดูกาลน้ำหลากน้ำต่างๆเนี่ยครับว่าจะทำยังไงดีครับ ชุดปฏิบัติการก็จะมีอันนี้ถุงใส่คันเบ็ด
ใส่ปลาครับ
ใส่เอาถุงใส่ปลาเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอเคแล้วนี่อะไรครับนี่กระป๋องแมงกะชอน นี่ กระป๋องแมงกะชอน แล้วก็มีย้อมใจนิดหน่อยก่อนไป
น้ำหน่อยครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะลุยน้ำไปเพื่อที่จะเอา แมงกะชอนนะครับไปเกี่ยวกับเบ็ดที่ เชนเนี่ยเขาปักไว้แล้วนะครับนี่ครับ นี่นะครับ มันจะมีเทคนิคไงบ้างครับเชนเวลาเกี่ยวครับ
มีครับเกี่ยวมันจะมีรูตรงใต้ปีก
รูใต้ปีกเพื่อให้มันยังมีชีวิตอยู่แล้วก็เคลื่อนไหวได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับมันเป็นรูที่มันจะเป็นเยื่อบางๆมันจะไม่มีเนื้อมันจะไม่โดนอะไร
อ๋อ ครับผมโอ้ถ้าพี่เกี่ยวเนี่ยคงตายไปแล้ว
<laughs>
นี่เสร็จแล้วเขาจะปักเบ็ดคันเนี่ยฮะ แล้วก็ประมาณเหนือน้ำให้มีความรู้สึกว่า มีเหยื่อเนี่ยว่ายน้ำอยู่
ประมาณนี้
นี่ ผมมีความรู้สึกว่าคันนี้ได้แน่นอน แล้วก็สาเหตุที่เขามาทำกลางคืนเพราะว่า ตอนหัวค่ำเนี่ยเพราะว่าเขาบอกปลามันจะกินตอนหัวค่ำนะครับประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ย ตามมาครับเขาจะปักห่างกันอยู่ประมาณ10 เมตรไม่5 เมตรซ้ายขวาตามก็ร่องคันนานะครับไม่ใช่ร่องตามคันนา นี่นะครับผมก็จะเอาคันเบ็ดมา แล้วก็ เอาเบ็ด มานะครับ แล้วก็เขาบอกตัวใต้ปีก ใต้ท้องมันใช่ไหมเชน ข้างหน้าเลย
อ่า
แล้วหัว
ข้างบนครับ
ข้างบนเนี่ยนะตรงนี้นะ
ต้องไฟส่อง
นี่ใช่ไหมประมาณนี้ป่ะ
ริมนี้ครับริมนี้ทะลุมาริม
นี่ฮะอ๋อเนี่ยครับ
ถ้าเกิดมันตรงรูมันจะ
ปากเข้าไป
ลอง
อ่ะ ยังดิ้นอยู่ไหมครับ ผมว่ามัน
อ่ะได้ครับ
โอ้โห
มันแน่น
เฮ้ยฟุกว่ะทำได้ว่ะ
ทำไมมันหงายท้องอ่ะ ทำไมมันหงายท้องอ่ะ
เหรอ เป็นท่าว่ายแบบใหม่เป็นท่าว่ายผีเสื้อ เราก็จะเดินตามคันนาไปเรื่อยๆเป็น เราปักเป็นร้อยๆคันนะครับเพราะเรามีแมงกะชอนอยู่ประมาณ300ตัวแล้วก็ เพื่อที่จะได้มันเขาเรียกอะไรสุ่มเสี่ยงครับน่าจะได้ถ้าเป็นร้อย เราก็ไล่วางเหยื่อไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งเราจะกลับมาดูว่าปลา จะมากินเบ็ดเราหรือเปล่า คืนนี้มีอาหารกินแน่นอนครับ ก็หลังจากประมาณสักชั่วโมงกว่าๆหาอะไรทานเสร็จแล้วก็จะเดินกลับมาที่หมายที่เราปักไว้นะครับก็เดินไล่ดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ยังอยู่ครับเหยื่อยังดิ้นอยู่เลย เห็นไหมครับ อันนี้ก็ยังดิ้นอยู่ อาจจะปรับหน่อยไหมผมว่ามัน นั่นนี่เกินไปใช่ไหมมันลอยเกินไปใช่ไหม วิธีก็คือใช้ดัดคันเอานะครับ เฮ้ย อ้าวเห็นไหมครับ อ้าว ได้แล้วครับ ว้าว มาแล้ว น้องช่อน ต้องถามผู้รู้ครับต้องดึงไงครับ
ดึงคันแล้วก็ลากขึ้นมา
ดึงคันแล้วก็ลากขึ้นมานะครับ ดึงคันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ ลากขึ้นมาครับ เราก็ได้น้องช่อนมาหนึ่งตัวแล้วไม่อดแล้วครับ แล้วก็จับ ปลาใส่นี่นะครับแล้วจับเงียง ครับผม ได้น้องช่อนหนึ่งตัวแล้วแล้วเราก็ใส่ น้องชอนต่อไป นะครับ แล้วก็เราก็ ใส่เหยื่อแล้วก็เดินอย่างเงี้ยทั้งคืนนะครับ ครับผมเราเดินไปเรื่อยๆครับก็ได้เจอได้ติดอีกตัวแล้วครับ อันนี้จะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นิด ครับแล้วก็เอาใส่ จับใส่ถุงนะครับ แล้วก็เอาเบ็ดออกก็ แต่ละสายก็ออกไปเก็บปลามานะครับ สายที่ผมเดินไปได้ประมาณสักสามตัวสายน้องเชนนี่ได้มาอุ้ย ได้มา5ตัวตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับพอเขาได้ปลามาเสร็จครับเขาก็จะไปเกี่ยวเบ็ดต่อมาอีกให้เกี่ยวไม้กับช้อนอีกเพื่อที่จะ ตามไปเก็บอีกสักชั่วโมงหนึ่งที่หลังก็เก็บไปหนึ่งเช้าเลยครับปักได้ปลามาก็เกี่ยวเหยื่อใหม่ ออกไปดูอีก ก็มีแมงกะชอนตั้ง300กว่าตัวใช้ให้หมดครับ เราก็จะเอาปลามาเก็บไว้ในกระชังนี้นะครับแล้วก็แช่น้ำไว้ จนได้มาเยอะๆแล้วก็เก็บกลับบ้านอีกทีครับ ปลาที่ได้ไปยังเป็นปลาเป็นอยู่นะครับใส่เลยครับพี่เชน โอเค ไหนจ๊ะ อ้าว แล้วก็ เดี๋ยวไปแช่น้ำต่อครับ เช้านี้ครับเชนก็ไปเก็บ เบ็ดที่เหลือมากลับมานะครับแล้วก็ได้ผลประกอบการอีก3ตัว นะครับสำหรับ ตั้งแต่วันนี้ถึงเมื่อวานผมว่า น่าจะสัก10 โลได้มั้งเนี่ย10 กว่าโลปลาช่อน เดี๋ยว เราจะกลับบ้านแล้วเอาปลาช่อนที่ ได้มาเนี่ยไปทำอาหารทานกันนะครับ เป็นอาหารที่เลิศมากเพราะปลาช่อนจากธรรมชาติสายบัวจากธรรมชาติ ต้องอร่อยมากครับ
ปลาช่อนนาคืออาหารธรรมชาติที่มาพร้อมๆกับความอุดมสมบูรณ์ของฤดูน้ำหลาก ปลาเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็เติบโตขึ้นมาท่ามกลางอาหารที่มีอยู่อย่างมากมายในท้องทุ่งที่น้ำท่วมขึ้นไปถึง เนื้อแสนอร่อยของมันปราศจากสารเคมี ไม่มีฮอร์โมนเร่งการเติบโต ไม่มียาปฏิชีวนะตกค้าง และยิ่งไปกว่านั้นมันคืออาหารที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในโลกนี้ น้อยที่สุดที่ผู้คนชอบเรียกกันในภาษาสมัยใหม่ที่บอกว่าเป็น carbon footprint เป็นศูนย์เลยครับ เพราะไม่ต้องไปเพาะปลูกอาหารที่เป็นอาหารสัตว์ใช่ไหมครับ ซึ่งก็ต้องถางที่ ใช้ปุ๋ยใช้ยาเพาะปลูกพืชพวกนั้น ไม่จำเป็นต้องไปกวาดสัตว์น้ำสัตว์ทะเลขึ้นมาเป็นอาหาร ไม่ต้องไปเข้ากระบวนการผลิต ซึ่งก็ใช้พลังงานอีกสร้างมลพิษอีก แล้วการเติบโตของมันเนี่ยก็ไม่ได้สร้างมลพิษเหมือนกับบ่อเลี้ยงปลาที่เอาปลาจำนวนมากๆมาเลี้ยงในแหล่งน้ำ สุดท้ายแล้วก็ไม่ต้องขนส่งมาจาก เมืองไกลเหมือนกับปลาแซลมอนที่คนนิยมกินกันด้วยครับ
หลังจากที่เราได้ปลามาแล้วนะครับนี่เราก็ทำการ ล้างแล้วก็ หั่นเพื่อที่จะเอามาทอดวันนี้เราจะทำแกงส้ม สายบัว ปลาช่อนทอด สุพรรณบุรีครับนี่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือวัสดุของเรานี่ครับสดสะอาดมาจากธรรมชาติแท้ๆนะครับ สายบัวก็เด็ดมาเองปลาช่อนเราก็ไปปักเบ็ดได้มาเองนะครับ ทำการทอดก่อนเป็นแกงทอดไม่ใช่แกงส้มปลาช่อนทอดสายบัว อีกอย่างหนึ่งอยากจะให้ดูก็คือเรื่องการถนอมอาหารของที่นี่ครับปลาที่เราได้มาเนี่ย20 โลคงกินไม่หมดภายในวันเดียวจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการถนอมอาหารเก็บไว้กินทั้งปีเวลาที่แบบไม่มีน้ำในนาเนี่ยเขาก็ต้องเก็บอาหารไว้สำรองนี่คือการสำรองอาหารคือเอาปลาช่อนเนี่ยเอามาชำแหละแล้วก็เอามา ตากเผาตากแห้งไว้นะครับเพื่อที่จะเอาไปทำกับข้าวอย่างอื่นเช่น ขนมก็กลายเป็นข้าวเหนียวปลาแห้ง แล้วก็เป็น ต้มยำต้มโค้งใช้เนื้อสัตว์ที่เราสำรองไว้นี่คือการถนอมอาหารให้มีอาหารกินทั้งปีครับแสดงว่าเรามีอาหารอุดมสมบูรณ์ ในที่มันควรจะเป็นครับเราจะเอาปลาช่อนลงไปทอดก่อนนะครับ ระวังน้ำมันกระเด็นนะครับ ทอดไปเรื่อยๆครับให้กรอบๆนี่ครับ เป็นปลาช่อนจากสีดำๆกลายเป็นเหลืองทองนะครับโอ้โห นูน่ากินครับเดี๋ยวเราทอดได้เสร็จหนึ่งตัวแล้วทอดเพิ่มอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะมาเริ่มเด็ดสายบัวกันครับผมระหว่างเราทอดปลานะครับเราก็อีกแผนกหนึ่งเราก็จะทำการ ปอกเปลือกลอกเปลือกสายบัว เพื่อที่จะเป็นสายบัวเป็น ใสๆสวยๆอย่างนี้เอาไว้ใส่แกงส้มครับแล้วก็ตำน้ำพริกไปด้วย แกงส้มมันเป็นแกงที่ง่ายๆครับผมแล้วก็เครื่องแกงไม่มีอะไรมากครับมีแค่ ตำหอม พริกแห้งกระเทียม กระชายหน่อยนะครับกะปิก็กลายเป็นเครื่องแกงส้มแล้วน้ำเดือดแล้วครับเราก็จะใส่ เครื่องแกงไปละลายเลยครับ นี่ ข้อดีของการทำวิดีโออาหารเนี่ย คนดูไม่รู้หรอกอร่อยหรือเปล่า ผมมีทีเด็ดอีกอย่างครับหลังจากการแล่ปลาช่อนครับเราก็จะได้พุงปลาช่อนเนี่ยเป็นอะไรที่ สำหรับผมเนี่ยอร่อยมากบางคนเนี่ยกินไม่เป็นโชคดีที่ผมกินเป็น อร่อยมากๆแล้วก็น้ำเดือดเราก็จะต้มพุงปลาไว้ก่อนครับเพื่อให้ลดคาว ลองน้ำเดือดนะครับ อันนี้อร่อยที่สุดครับ โอ้โหเจ๋ง สังเกตนะครับพุงปลา ที่ เป็นปลาธรรมชาติจริงๆครับจะไม่มีไขมันเละๆเยอะๆถ้าคุณซื้อที่กรุงเทพในซื้อในตลาดเนี่ยไม่มีอย่างนี้ครับรับรอง นี่คือปลา นาแท้ๆครับ พอน้ำเดือดอีกทีก็ พุงปลาสุกแล้วนะครับเราจะเริ่มปรุงรสก่อนที่จะใส่ผักเพราะว่าเดี๋ยวรสชาติมันจะเพี้ยนนะครับผมก็จะใส่อยู่ไม่กี่อย่างนะครับ เปรี้ยวเราใช้น้ำมะขาม ครับผมเนี่ยถ้าเป็นผมใส่ไปเลย
เอาใส่ไปเลยก็ได้
ผมไม่สนใจเพราะเราไม่กินเกือบมันอยู่แล้วปั๊บไปปั๊บไป <laughs> เปรี้ยวครับหวานก็ใส่น้ำตาลหน่อยนึง ปั๊บแน่นอนครับเค็มก็น้ำปลาเฮ้ยน้ำปลาหายมาแล้ว ปักเข้าไปปีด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  แล้วก็ ทิ้งนองทิ้งนองทิ้งนองกวนๆมัน หลังจากที่เราใส่ รสชาติให้ครบนะครับเปรี้ยวเค็มหวาน ได้ที่แล้ว ผมก็จะใส่ เจ้าสายบัวลงไปจะไม่ใส่หมดนะถ้าใส่หมดเนี่ยคราวนี้ไม่พอ ใส่ให้มันแบบพอทานครับ ตกพื้นไปบ้าง <laughs>
เอาเอาเอา
โอ้ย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  โอ้โหต้องอร่อยแน่เลย ต้องอร่อยแน่เลย โชะโอ้ยโทษครับ พอสลดปั๊บเราก็ใส่ปลาโอ้วันนี้มีแถมด้วยนะครับนี่ บังเอิญระหว่างที่เราไป มีของแถมครับระหว่างที่เราไป หาปลาที่ตอนปักเบ็ดนะครับเราจะเจอปูนา จะบอกให้ปูนาเนี่ยอร่อยมาก นี่ตัวขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ปูนาไปใน นี่เลยนี่ดูมีมัน ใส่ไปเลย น้ำเดือดได้ที่ครับผมก็จะใส่เจ้าปลาช่อนลงไปแล้วนะครับนี่ ที่ใส่ไปตรงนี้เพื่อจะให้น้ำมันซึมซับ แล้วก็เดี๋ยวก็ปิดไฟได้แล้ว เดี๋ยวจะมาเสิร์ฟกินกัน ใส่ <laughs> ไปก่อน โอเค เดี๋ยว ไปทานกันครับ เมนูกินกลางดินวันนี้คือ แกงส้ม ปลานากับสายบัว เป็นอาหาร ธรรมชาติที่บริสุทธิ์นะครับได้มาจากธรรมชาติจริงๆ แล้วก็มี วัฒนธรรมมันยาวนานมาถึงหน้า ก่อนที่ปลูกข้าวก็มีน้ำเต็มนาก็ไปหาปลามาหาสายบัวมา นี่คือสิ่งเรียกว่าธรรมชาติหล่อเลี้ยง คนสุพรรณแถวนี้จริงๆครับทุกคนมีอาหารดีๆทาน เชิญครับแกงส้มนา ปลาสายบัว <laughs> มากินข้าวมา
แกงส้มนาปลา